โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มีเกมไปแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึง Inquiry Code แล้วก็อาจจะ Data Transfer กันนั่นเองนะฮะมาที่ Inquiry Code ก่อนเลย กดมาที่ Setting คุณจะเห็นทางด้านล่างซ้ายนะฮะเป็นโค้ดอะไรสักอย่างนั่นเอง อันนี้ก็คือโค้ดเอาไว้ให้ทางโพนอนนะฮะช่วยเรา อย่างเช่นถ้าเกิดโทรศัพท์เราเสียนั่นเองนะฮะข้อมูลหายคุณก็อาจเอารหัสตัวเนี้ยไปให้ทางโพนอสแล้วก็ขอให้เขาช่วยกู้คืนข้อมูลของเราที่เราเล่นมานั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่เคยส่งไปนั่นเอง ก็ส่งไปได้ที่ Facebook นั่นเองนะฮะหรือว่าจะเป็นอีเมลส่งไปหาเขาได้เลย ให้เขาช่วย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะตอบหรือเปล่านะ <laughs> เออ ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน โอเค มาส่วนของ Data Transfer นั่นเองนะฮะซึ่งผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ผมไม่สามารถทำให้ดูได้ แต่ผมจะอธิบายให้ดีที่สุดละกันนะฮะ โอเคแล้วผมจะใช้เว็บนี้นะ ช่วยในการอธิบายนะ ให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ โอเค มาที่ก่อนที่จะทำการ Data Transfer ต้องทำอะไรบ้าง มาดูอันนี้ก่อนเลยนะฮะ บันทึก inquiry code ของคุณนั่นเองนะ เผื่อมีอะไรผิดพลาดก็จะได้สามารถติดต่อทางโพนอสให้สามารถกู้คืนข้อมูลได้นั่นเองนะฮะ โอเค มาที่บรรทัดที่ 2 เลย อย่าเพิ่งย้ายข้อมูลในขณะที่อินเทอร์เน็ตไม่ดีนะฮะประมาณนี้ โอเค บรรทัดที่ 3 นะ ข้อมูลเครื่องใหม่ที่จะย้ายไปนะฮะ จะถูกเขียนทับด้วยข้อมูลเครื่องเก่านั่นเองนะ ก็คือข้อมูลเครื่องใหม่มันจะหายไปนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยเครื่องเก่า โอเค ไม่งงเนาะ โอเค มาที่บรรทัดที่ 3 เอ้ย ที่ 4 กันเลยนั่นเองอะข้อมูลที่ไม่ได้ย้ายมาเป็นเวลา 3 เดือนนะฮะ จะย้ายไม่สำเร็จนั่นเองนะฮะ ก็กรุณาย้ายภายใน 3 เดือนด้วยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะย้ายไม่สำเร็จนะ โอเค มาอันที่ 5 นะฮะ บันทึกรหัสการย้ายข้อมูลนะฮะ และ confirm ก็คือให้แคปหน้าที่เขาจะโชว์ transfer code แล้วก็ confirm code นะฮะ ให้แคปไว้เลย เพื่อที่จะได้ทำการtransfer ได้ไอ้นี่นะฮะ ถ้าลืมก็ข้อมูลก็หายนั่นเอง <laughs> โอเคมาต่อมานะฮะโพนอนจะไม่รับผิดชอบนะ ในกรณีที่เกิดการ error นั่นเองนะฮะ ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะฮะ ไม่สามารถย้ายไปเวอร์ชันอื่นๆได้นั่นเองนะฮะ โอเค ให้กดปุ่มนะฮะ transfer เพียงครั้งเดียวนะฮะ เพื่อป้องกันการ error นะฮะ อันนี้เขาบอกมา โอเค อันสุดท้ายนะฮะ การย้ายไปเครื่องใหม่จะทำให้ข้อมูลเครื่องเก่านะฮะ ไม่สามารถใช้งานได้ ก็คือเครื่องเก่าก็ลบเกมทิ้งได้เลยนั่นเองนะฮะ โอเค มาดูที่วิธีการย้ายข้อมูลกันดีกว่านะฮะ อันนี้เป็นเครื่องเก่านั่นเองนะฮะ ซึ่งมีข้อมูลที่เราที่ต้องการจะย้ายจากเครื่องนี้นะฮะ ไปเครื่องใหม่นั่นเอง สำหรับเครื่องเก่าก็มาที่ setting นะฮะ กด setting เข้าไป แล้วกดที่ data transfer นั่นเองนะฮะ แล้วกด begin data transfer นั่นเองนะฮะ มันก็จะปรากฏหน้านี้ออกมา แล้วก็กด save data to server นั่นเองนะ ขั้นตอนนี้ข้อมูลเราก็จะเซฟไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วนั่นเอง แล้วเขาก็จะส่งโค้ดออกมานั่นเองนะ ให้เราแคปหน้านี้ไว้เลยนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณลืมนี่บอกได้เลยว่าชิบหายนั่นเองนะ บันทึกไว้เลย ก็มาให้กด close game นะฮะ เพื่อปิดเกมทิ้งไป แล้วก็พอเปิดมามันก็จะขึ้นหน้านี้นะ ก็คือ save data transfer in progress นั่นเอง ก็คือยังไม่สามารถเล่นได้นะฮะ เขาบอกว่าให้โหลด Battle Cat ในเครื่องใหม่ของคุณนะ โอเค เขาจะบอกวิธี โอเค มาที่เครื่องใหม่นั่นเองนะ โอเค พอคุณเข้ามาให้กดที่ setting ไปที่ data transfer นะฮะ แล้วก็กด resume data transfer นะฮะ เพื่อย้ายมาในเครื่องนี้นะฮะ แล้วก็นั่นไง transfer code แล้วก็ confirmation code ใส่ลงไปเลยนะฮะ โอเค พอคุณใส่ไปปุ๊บ ให้กด resume transfer นะฮะ แล้วกด return to title screen นะฮะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะฮะ ก็ตอนการย้ายก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม